ครับผม เครื่องนี้เป็นเครื่อง Lenovo A6010 เป็น Android เวอร์ชัน Lollipop 5.0.2 นะอัปเดตแล้วนะครับล่าสุด ปัญหาของเครื่องนี้ก็คือ ไม่สามารถจะกด โทรศัพท์ เพื่อโทรออกได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะเปิดสมุดโทรศัพท์ได้ เวลาเปิดแล้วมันจะเด้งออก อย่างนี้นะครับ เปิดแล้วก็เด้งออก สมุดโทรศัพท์ก็เช่นกันฮะ เปิดแล้วเด้งออก ส่วนข้อความเปิดเช็คได้นะข้อความเปิดเช็คได้ปกติ ในบางครั้งก็เปิดไม่ได้นะ เคยแก้ปัญหา ด้วยการลบแอป บางตัวออกนะครับ อย่างแอปที่มีผล มากสุดก็คือ เท่าที่ทราบนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจคือแอปตัวล่างสุดเนี่ย Parallel Space เนี่ยเป็นแอปสำหรับเปิด 2 ID พร้อมกัน เช่น Line Facebook จะสามารถเปิดพร้อมกัน 2 ID นะ เคยลบออกแล้วลอง รีสตาร์ทเครื่อง ก็ กลับมาใช้งานได้ปกติสามารถกดโทรเข้า กดโทรออกได้ กดดูสมุดรายชื่อได้ แต่บางครั้งก็ไม่ได้นะครับ เลยต้อง ลบแอปหลายตัวเหมือนกัน ลบทีละตัวแล้วลองรีสตาร์ทเครื่อง ทำอย่างนี้กับแอปหลายตัว จนบางครั้งก็กลับมาใช้งานได้ปกติ บางครั้งก็ใช้ไม่ได้ ก็เลยต้องทำการ รีเซ็ตเครื่องเป็นค่าโรงงานนะ ก็ทำอย่างนี้ หลายครั้ง แล้วลองลงแอปก็ใช้งานได้ ปกติสามารถกดโทรออกได้ดูสมุดรายชื่อได้ แต่ปัญหาล่าสุดคือ ตอนที่ ล็อกอินเข้า Dropbox นะ Dropbox ตัวนี้ ล็อกอินเข้า Dropbox ตัวนี้ ด้วยบัญชีของ Google เป็นบัญชีเดียวกับที่ ลงทะเบียนใช้เครื่องนี้นะฮะ พอเปิดดูสมุดรายชื่อ หรือกดโทรออกก็ เด้งเหมือนเดิมเป็นปัญหาเหมือนเดิม ตอนนี้เลยไม่ทราบปัญหาว่า ปัญหาแท้จริงมันเป็นที่แอปหรือเป็นที่ Android เวอร์ชันนี้เนี่ย หรือจะเป็นที่การล็อกอินเข้าบัญชี Google งงมากๆ